สวัสดีครับผมพัด Gadget Vader ครับ รีวิววันนี้ครับหูฟังภาคต่อของซีรีส์ที่สร้างชื่อกับแบรนด์แบรนด์นี้เป็นอย่างมากครับ ก็คือแบรนด์ Edifier นั่นเองนะครับ เป็นภาค 3 ของซีรีส์นี้แล้วนะครับนั่นก็คือ Edifier NeoBuds Pro 3 นั่นเองนะครับ มารอบนี้เนี่ยเขาเคลมว่า ANC เงียบสงัดกว่าเดิมนะครับ ไมค์ดีกว่าเดิม แบตอึดขึ้น ที่สำคัญเสียงดีกว่าเดิมอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันว่าจะเป็นอย่างที่ว่ามาหรือเปล่านะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง 425 ดีกรีที่ได้ส่งหูฟังรุ่นนี้มาให้ผมรีวิวแล้วก็ให้ผมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนั่นเองนะครับ ราคาเปิดตัวของรุ่นนี้ 4,290 บาทครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยเรามาดูหน้าตาแล้วก็สเปคกันก่อนครับ ตัวนี้มีด้วยกันทั้งหมด 3 สีครับ คือสีดำ สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ทาง 425 ส่งให้ผม 2 สีเลย คือสีขาวสีดำครับ สวยทั้งคู่ครับ กล่องชาร์จครับ เทียบกับกล่องของ AirPods Pro นะครับ ความยาวใกล้เคียงกันครับ ความสูงสูงกว่า AirPods Pro นิดหน่อยนะครับ ความหนาหนากว่านิดนึง แต่ก็ถือว่าพกพาได้สะดวกครับ เขามีแถมถุงผ้าอย่างดีมาให้ใส่ด้วยเช่นเคยนะครับ ด้านบนเป็นโลโก้แบบเซาะร่องลงไปนะครับ ด้านหน้าเป็นแถบไฟ LED ที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ครับ เปลี่ยนสีไฟได้ด้วยนะ ด้านหลังเป็นพอร์ต USB-C สำหรับชาร์จครับ เปิดฝามาเจอหูฟังครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับกดเข้าโหมด Pairing นั่นเองนะครับ ตัวหูฟังหน้าตาคล้ายรุ่นก่อนนะครับ ด้านนอกเป็นโลโก้ มีไมค์สำหรับสนทนา แล้วก็ไมค์สำหรับทำ ANC ด้วยครับ ปลายก้านด้านนอกที่เห็นเป็นแนวบุ๋มๆลงไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นบริเวณที่เอาไว้สำหรับบีบสั่งการครับ ไม่ใช้การสัมผัสเหมือนรุ่นก่อนแล้วนะครับ แบบนี้ดีครับ หูไม่แล่นแน่นอน พลิกมาด้านในเห็นจุดดำๆนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่เอาไว้สำหรับรับรู้การสวมใส่นะครับ ถ้าเราถอดหูฟังเพลงก็จะหยุด มีตัวอักษรระบุค่าของตัวหูฟังนะครับ แล้วก็มี contact โลหะเอาไว้สำหรับชาร์จที่กล่องชาร์จครับ สเปคนะครับเขาบอกเป็นบลูทูธ 5.4 นะครับ แล้วก็เป็น driver แบบ hybrid driver คือเป็น driver ผสมระหว่าง Knowledge Balance Armature กับ Dynamic Driver Unit with DSP นั่นเอง แล้วก็codec ที่เขารองรับครับ LHDC 5.0 นะครับ LDAC AAC แล้วก็ SBC นั่นเองนะครับ ตัว LHDC กับตัว LDAC เนี่ยสำหรับ Android รุ่นที่รองรับนะครับ มีไมค์4ตัวต่อข้างก็คือทั้งหมดมี 8 ตัว พร้อม AI ตัดเสียงรบกวนครับ ANC เขาครับเป็นระบบ Edifier Wideband Multi-Channel ANC นะครับ ตัดเสียงรบกวนได้ถึง -50 เดซิเบล และเพิ่มย่านการตัดเสียงรบกวนได้ถึง 4 กิโลเฮิรตซ์ครับ แน่นอนมี ANC ก็ต้องมี Transparency นะครับ ตัวนี้มี Game Mode ด้วย แล้วก็กันน้ำกันฝุ่น IP54 ครับ แบตเตอรี่ครับเขาบอกว่าชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยใช้งานแบบเปิด ANC ไปด้วยนะครับได้ 6 ชั่วโมง รวมกล่องชาร์จอีก 18 ชั่วโมงเป็น 24 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเกิดคุณปิด ANC ครับได้ 9 ชั่วโมง รวมกล่องชาร์จอีก 27 ชั่วโมงเป็น 36 ชั่วโมงครับสาธิตการใช้งานครับการ control ที่ตัวหูฟังนะครับ Play Pause ให้บีบที่ก้านครับข้างซ้ายหรือขวาก็ได้ 1 ครั้งนะครับข้ามเพลงไปข้างหน้าบีบซ้ายหรือขวาก็ได้ 2 ครั้งนะครับถอยไปเพลงก่อนหน้า บีบซ้ายหรือขวาก็ได้ 3 ครั้งนะครับการควบคุมการเปลี่ยนโหมด ANC นะครับให้เราบีบข้างซ้ายค้างไว้ครับจะเป็นการ toggle ระหว่าง ANC กับ Transparency นะครับส่วนข้างขวาเนี่ยบีบค้างไว้จะเป็นการ toggle ระหว่างโหมด Music โหมดเกม แล้วก็โหมด Spatial Audio ครับ หูฟังยังใช้งานร่วมกับแอปของเขาได้ครับ คือแอป Edifier Connect นะครับ Connect ต้องลงท้ายด้วยตัว X แบบนี้นะครับ มีทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อหูฟังเรียบร้อยก็หน้าตาแอปจะเป็นประมาณนี้มี 2 แท็บหลักๆ แท็บหูฟังกับแท็บโปรไฟล์นะครับ มาที่แท็บหูฟังเนี่ยก็บอก status ของหูฟังครับ แบตหูฟังแต่ละข้างเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีตัว noise cancellation ให้เราปรับเนี่ยเยอะแยะมากมายครับ มี adaptive noise cancellation คือปรับ noise cancellation ไปตามสิ่งแวดล้อมนะครับ ถ้าเสียงดัง noise ก็ตัดเยอะ เสียงเบา noise ก็ตัดเบานะครับ กับ high noise ก็คือตัดสูงสุดเลย มี medium ลดลำดับลงมานะครับ แล้วก็ ambient sound ครับ ambient sound นี่ก็มีให้เลือกอีก 3 อย่างนะ คือ voice enhancement ก็คือเน้นที่เสียงพูดนะครับ หรือจะเป็น balance ก็คือเป็นเสียง background ที่แบบ balance balance ประมาณนั้น แล้วก็ background sound นะครับ เน้นที่ตัว background sound อย่างเดียว กับ wind reduction ตัวนี้ตัดเสียงลมนะครับ แล้วก็ตัว noise cancellation off คือปิด noise cancellation เป็นหูฟังแบบ passive noise cancellation นั่นเองคือกันเสียงด้วยตัวจุกของหูฟังเอง ต่อไปคือตัว sound effect ตัวนี้ก็จะเป็น EQ ต่างๆ นั่นแหละนะครับ มีให้เลือกหลายแบบเลย มี 5 แบบ คือ Edifier ก็คือ EQ เฉพาะตัวของเขานะครับ Dynamic Vocal เน้นเสียงร้อง Bass Boost Treble Boost นะครับ เน้นเสียงแหลมนะครับ และแน่นอนมี Customize ด้วยนะครับ ตัว Customize เนี่ยสามารถปรับได้ละเอียดเลยนะครับเนี่ยอย่างผมเคยปรับแล้วของผมตั้งชื่อไว้ GGVD 1เนี่ยเราสามารถปรับได้ปรับเบสปรับกลางปรับแหลม โดยที่เราสามารถระบุความถี่ได้ด้วยนะ สมมติเบสเนี่ยผมไม่อยากเอา 100 เฮิร์ตซ์เนี่ย ผมเอาแค่ 50 เฮิร์ตซ์ได้ไหม อย่างเงี้ยได้นะครับ ผมก็บอกอันที่0อันนี้ก็ปรับไป เนี่ยผมจะเน้นเฉพาะตัว 50 เฮิร์ตซ์แบบนี้ก็ได้นะครับ เสียงแหลมขึ้นมาหน่อย ผมไม่เอา 2,000 เฮิร์ตซ์ผมจะเอา1,500 เฮิร์ตซ์อย่างนี้ ก็ได้นะครับ คือใครมีความรู้เรื่อง การปรับ EQ แบบความถี่ กี่เฮิร์ตกี่เฮิร์ตเป็นเน้นเครื่องดนตรีอะไรแนวเสียงแบบไหนเนี่ย จัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว Q factor อีกนะครับ ตัว Q factor เนี่ย ถ้าเรามีค่ายิ่งมากนะครับ จะหมายความว่ายังไง ถ้ามีค่ายิ่งมากเนี่ย สมมติผมดันตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะ boost เฉพาะย่าน 1,500 เฮิร์ตซ์เท่านั้น นะครับ คือมันเหมือนกับเราดันกราฟเนี่ย เป็นภูเขาสูงแหลมอะนะครับ แต่ถ้าเกิดค่า Q factor ผมต่ำลง นะมีค่ายิ่งน้อยเท่าไหร่เนี่ย หมายความว่าผมดันกราฟตัวนี้ขึ้นเนี่ย ที่ความถี่ 1,500 เฮิร์ตซ์เนี่ย มันจะไปดึงความถี่ข้างเคียงขึ้นไปด้วย 1,400 1,700 นะครับ แบบเหมือนจะเป็นเหมือน ภูเขาที่เป็นเนินเนี่ย เวลาเรา boost เนี่ยก็จะ boost หลายๆย่านขึ้นไปเป็นเนินเขา แต่ถ้าเรา มีความรู้นะครับ เราอยากจะดันเฉพาะ ความดันความถี่อันเนี้ยโดยเฉพาะเนี่ยแล้วก็ปรับ Q factor สูงๆได้เลย มันก็จะเน้นเฉพาะย่านนั้นจริงๆครับ ใครมีความรู้ตรงนี้เนี่ย สามารถไป จูนได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเราไม่มีความรู้คือหรือว่าเราปรับไม่เป็นเนี่ยทำไงเราสามารถไปโหลด อันที่คนอื่นเขาปรับไปแล้วนะครับ คือเราสามารถ ตั้ง EQ เนี่ย แล้วเราสามารถ export EQ ออกมาได้นะครับ ไปที่ More เนี่ยสามารถ แชร์มาเป็น QR code ให้คนอื่นสามารถไปดาวน์โหลด QR code ตัวนี้ นะครับ มาเซตเป็น EQ นั้นๆได้นะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเนี่ย ตัว 425 DG เนี่ยเขาเซต EQ มาให้หลายแบบเลยนะครับ เราลองไปโหลด QR code ของเขาเนี่ย มาใช้ได้นะครับ หรือของตัวผมเองก็ผม เซตไว้อันนึงเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวก็ไปโหลดมาใช้ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ไปลองดูประมาณนี้ นะครับ Custom EQ ต่อไป ไปที่ Sound Mode นะครับ ตัว Sound Mode เนี่ย ก็มีให้เลือก 3 แบบคือแบบ Music Game Mode ที่บอกว่า set Game Mode ได้ก็คือให้มันเซตตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ Spatial Audio ซึ่งตัว Spatial Audio เนี่ย มีให้เราเลือกหลายแบบอีกนะ มีแบบคอนเสิร์ตแบบ Theater หรือ Hi-Fi Live นะครับ ทุกครั้งที่เราจะใช้เนี่ย ให้เรา calibrate ก่อน สมมติผมจะ เลือกคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยนะครับ เราก็นั่ง ในตำแหน่งที่ เป็นธรรมชาติของเราอย่างเงี้ย สมมติผมก้มหน้าเล็กน้อยเนี่ย ให้ผมกด calibrate มันก็จะเซตอยู่ในตำแหน่ง ที่เป็น normal ของเราตอนนี้นะครับ พอเราเงยหน้าขึ้น เนี่ยหรือว่าหันซ้ายหันขวาเนี่ย ตัว gyroscope มันก็จะทำงานของมันเนี่ยเอียงหัวไปเอียงหัวมาเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ก็ มันก็จะปรับเสียงให้เป็นไปตามลักษณะการหันของหน้าเรานะครับ แล้วก็เสียงก็จะดูสมจริงมากๆนะครับ เป็นคอนเสิร์ตหรือจะเป็น theater อะไรเงี้ย ไปลองเล่นดูได้ตัวนี้ ปรับมาได้ดีจริงๆนะครับ ดีกว่ารุ่นก่อนเยอะเลย นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปคือตัว Light Effect ตัวนี้เนี่ย มันจะปรับสีของตัวกล่องชาร์จได้นะครับ แต่เราเนี่ยต้องเอาหูฟังเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งหูนะครับ ใส่เข้าไปในกล่องก่อน มันถึงจะใช้ฟีเจอร์นี้ มันถึงจะปรับตัวนี้ได้ครับ ตรงนี้เนี่ยแสงเป็นสีขาวอยู่นะครับเนี่ยเป็นสีขาวอยู่นะครับ ผมปรับเป็นสีเหลืองอันนี้ถ้าดูผ่านกล้องอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยแจ่มมากเนี่ยเป็นสีส้มนะครับ สีแดงนะครับ สีเขียวสีฟ้าโอ้โหมีเลือกหลายสีมากๆนะครับ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีม่วงนะครับ เจ๋งมากปรับสีไฟของตัวของชาร์จได้ด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับ แท็บต่อไปครับแท็บโปรไฟล์นะครับ น่าสนใจตรงนี้คือตัว Product Position ตัวนี้จะโชว์ตำแหน่งล่าสุดที่เคยเชื่อมต่อหูฟังตัวนี้ไว้นะครับเผื่อเราไปทำหายเนี่ย เรายังมาดูย้อนหลังได้ว่า เอ้ย เราเคยไปเชื่อมต่ออยู่ตรงนี้นะวิ่งย้อนกลับไปดูไปหาเผื่อจะเจอประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มี Sound Effect File ตรงนี้ก็จะเป็นตัวไฟล์ที่เราเซฟไว้สำหรับที่เป็นตัว Custom EQ ของเรานั่นแหละนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เราเคยเซฟไว้นะครับ แล้วก็จะมี Product Compatible ตัวนี้ก็มาดูได้ว่าตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตัว Edifier เนี่ยมีอะไรบ้างครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ลองไปดูได้นะครับ แล้วก็อันนึงที่ผมแอบงงนะ คือตัว Health ตัวนี้นะครับ มี Heart Rate มี blood Oxygen ด้วยนะ ไม่แน่ใจว่า Edifier จะทำ Smart Watch หรืออย่างไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ย้อนกลับมานิดนึงนะครับ ตรงเฟืองตรงนี้นะครับ เรายังสามารถ set up อะไรได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ไปดูตัว User Manual ของหูฟังรุ่นนี้ก็ได้นะครับ หรือ Control Setting ตัวนี้ที่บอกว่าบีบ 1 ครั้ง 2 ครั้งบีบ 2 ครั้ง 3 ครั้งนะครับ บีบค้างเนี่ย ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ย จะให้เป็นอะไรนะครับ มาเซตตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็ยังมีให้ set up ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ Wearing Detection จะเปิดไหมหรือจะปิดนะครับ หรือ Multi Point Connection จะให้หูฟังเชื่อมต่อ 2 อุปกรณ์พร้อมกันได้ไหม ก็มาเปิดที่ตรงนี้นะครับ มีไฟล์ My Product ที่เมื่อกี้ สมมุติเราตามไปหาเจอแล้วนะว่าอยู่บริเวณนั้น แต่เราต้องการจะเปิดให้หูฟังมันส่งเสียงดังๆออกมาก็ได้นะครับ อย่างเช่นอยู่ในห้องแล้วเราหาไม่เจอก็กดให้หูฟังมันส่งเสียงอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ปรับอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยครับนะครับ ถ้าปรับอะไรจนมึนเละไปหมด สามารถ Factory Setting ได้นะครับ ย้อนกลับคืนค่าโรงงานได้นะครับ นี่เป็นการสาธิตการใช้งานแอปคร่าวๆครับ ไปลองฟังเสียงกันเลยครับ ผมใช้หูเทพอัดเสียงมานะครับ ด้วยตัว EQ แบบ Edifier นะ เป็น EQ พื้นฐานของหูฟังตัวนี้ครับ ไปลองฟังเสียงครับ อย่าลืมสวมหูฟังขณะรับชมด้วยนะครับ
If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. No fucking regrets! No regrets!
หลังจากฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ มาลองฟังความรู้สึกที่ผมได้ลองมาบ้างนะครับ ตัวนี้เบสเนี่ยลงได้ลึกแน่นๆ ลูกใหญ่แต่ไม่บวมนะครับ ส่วนเสียงกลางเนี่ยอิ่มหนา เสียงร้องชัด รู้สึกได้ถึงรายละเอียดของเสียงร้องต่างๆได้ดีครับ เสียงแหลมนะครับกำลังดีไม่แหลมเสียดหูนะครับ ได้ยิน detail เสียงเล็กเสียงน้อยใน track ที่มีเสียง hi-hat สังเคราะห์นะครับ ได้ยินเสียงยุบยิบยุบยิบเก็บได้ทุกเม็ดเลยครับ มิติดีนะครับ ช่องไฟของเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยห่างกันพอสมควร สามารถจับตำแหน่งของเครื่องดนตรีต่างๆได้ครับ soundstage สำหรับหูฟังแบบ in-ear เนี่ยถือว่ากว้างกำลังดีเลยครับ ไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ สรุปเลยคือหูฟังที่เสียงดีมากตัวหนึ่ง และยิ่งได้ปรับ EQ เสริมตามรสนิยมการฟังเพลง หรือตามความชอบของแต่ละคนเนี่ยยิ่งทำให้เสียงของหูฟังตัวนี้ไปไกลขึ้นอีกครับ มาพูดถึง latency กันบ้างครับ ก็คือความหน่วงของเสียงเมื่อเทียบกับภาพครับ เอาไปเล่นเกมไปดูหนัง เสียง delay แค่ไหนนะครับ โดยผมทดสอบกับ iPhone 16 Pro ของผม 2 แบบหลักๆ คือเอาไปเล่นเกมกับไปดู YouTube นะครับ ตัวนี้มี game mode ก็เปิด game mode ด้วยนะครับ ผมทดสอบกับเกม PUBG ครับ ออกมาได้ค่า latency เฉลี่ยอยู่ที่ 212 millisecond ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ ค่ายังไม่เกิน 300 นะครับ ถ้าเกิน 300 millisecond เนี่ย เราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามัน delay นะครับ แล้วก็ไปทดสอบกับ YouTube ครับ ได้ latency เฉลี่ยออกมาอยู่ที่ติดลบ 96 millisecond ติดลบคือไงครับ ติดลบคือเสียงมาก่อนภาพซะอีกนะครับ แล้วก็ไปทดสอบใช้งานจริงเป็นไงบ้างครับ ไปเล่นเกมนะครับ ผมลองไปเล่นเกมกับ Call of Duty นะ ก็ไม่รู้สึก delay ครับ เล่นได้มันๆเลย เสียงกระหึ่มเลยทีเดียว ครับไปดู YouTube ก็ไม่ delay เช่นเดียวกันครับ ไปดู Netflix ก็ไม่ delay ครับ
สันติ เวลาผมเห็นโอกาสทางธุรกิจอะไร จะไปตั้งแถวใหม่อย่างเฮียได้ไงอ่ะ
ANC กันบ้างครับนะครับ ANC ก็คือการตัดเสียงรบกวนจากภายนอกเนี่ยผมทดสอบยังไงนะครับผมใช้หูเทพอัดเสียง Pink Noise ที่ความดัง 70 เดซิเบลนะครับโดยหูเทพเนี่ยยังไม่ได้ใส่หูฟังอะไรเลยประหนึ่งเหมือนเราเนี่ยไปนั่งฟังเสียง Pink Noise ที่ความดัง 70 เดซิเบลนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็ยัดหูฟังเข้าไปในหูเทพโดยที่หูฟังเนี่ยยังไม่ได้เปิด ANC นะเป็นหูฟังเปล่าๆเนี่ยนะครับเป็นการกันเสียงด้วยตัวของหูฟังเองเป็น Passive Noise Cancellation นั่นเองจากนั้นผมถึงจะเปิด ANC แบบ High ช่วยเสริมเข้าไปดูซิว่ามันจะตัดได้เงียบแค่ไหนครับไปทดสอบลองฟังดูครับอย่าลืมสวมหูฟังขณะรับชมครับ
High noise cancellation.
หลังจากที่ฟังแล้วเป็นไงนะมาฟังประสบการณ์การใช้งานของผมบ้างนะครับตอนแรกที่ผมได้หูฟังมาลองแล้วก็ลองเปิด ANC เนี่ยผมรู้สึกเอ๊ะทำไมเสียงมันไม่เงียบเท่าที่ควรเนี่ยมันควรจะเงียบกว่านี้สินะครับผมก็เอะใจครับลองเปลี่ยนจุกหูฟังให้ใหญ่ขึ้นอีกเบอร์หนึ่งนะครับเท่านั้นแหละครับเงียบกิ๊บโคตรเงียบครับเงียบสงัดผมว่าเนี่ยเงียบพอๆกับ AirPods Pro ผมเลยครับบางครั้งรู้สึกว่าเงียบกว่าด้วยซ้ำนะครับใครต้องการสมาธิในการทำงานต้องการคิดอะไรเงียบๆแต่อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มีเสียงดังรบกวนเนี่ยจัดตัวนี้ไปเลยครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็เมื่อมี ANC มันก็ต้องมี Ambient หรือ Transparency นั่นเองก็คือโหมดการรับเสียงภายนอกเข้ามาโหมดนี้มีประโยชน์ยังไงครับสมมุติเวลาเราฟังเพลงอยู่เนี่ยแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ยินเสียงภายนอกอะไรเลยเนี่ยบางสถานการณ์เราอาจจะเกิดอันตรายได้สมมติเรากำลังเดินอยู่ริมถนนนะครับฟังเพลงเพลินๆอยู่ดีๆมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งแหกโค้งมาจะมาชนเราเนี่ยถ้าเราได้ยินเสียงล้อมันเอี๊ยดๆมาแต่ไกลเนี่ยเราก็เฮ้ยเสียงอะไรเราก็หลบทันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ยินเลยเนี่ยเปิดเพลงดังด้วยเนี่ยก็เรียบร้อย <laughs> นะครับหรืออีกสถานการณ์หนึ่งสมมติเรากำลังรอเครื่องบินอย่างเงี้ยมีการประกาศจากสนามบินว่าเครื่องบินเที่ยวบินนี้ delay หรือว่าเครื่องบินเที่ยวบินนี้จะบินเร็วขึ้นกว่าเดิมครึ่งชั่วโมงเงี้ยถ้าเราไม่ได้ยินเสียงประกาศสนามบินเนี่ยเราอาจจะตกเครื่องก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการทดสอบผมก็คือผมเปิดเสียงประกาศในสนามบินนะครับแล้วก็เอาหูเทพเนี่ยไปนั่งฟังเสียงนี้ครับประหนึ่งเหมือนตัวเราเนี่ยจำลองว่าตัวเราไปนั่งฟังเสียงประกาศในสนามบินดังประมาณนี้นะจากนั้นผมก็เอาหูฟังเนี่ยยัดเข้าไปในหูเทพนะครับแล้วก็เปิดโหมด Ambient แบบ balance นะครับก็คือโหมด Ambient แบบสามัญของหูฟังตัวนี้แหละนะครับแล้วลองฟังเทียบกันดูว่าเป็นไงครับอย่าลืมสวมหูฟังขณะรับชมครับ
Ladies and gentlemen, your Thai Airways International flight TG9272 Bangkok
and Phuket is ready for boarding at gate B45. First, we ask our priority, status, or business passengers to board the aircraft. After that, we will be boarding all other passengers.
ประสบการณ์การใช้งานในโหมด Ambient ของผมเป็นยังไงนะครับ ผมรู้สึกว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะ แต่เสียงยังเบากว่าเสียงจริงอยู่พอสมควรนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณสวมหูฟังตัวนี้เปิดโหมด Ambient แล้วไปสนทนากับคนอื่นเนี่ย เรายังคงได้ยินเสียงของตัวเองเนี่ย ดังอื้อๆอยู่ในหูนะ เหมือนอารมณ์เหมือนตอนที่เราเป็นหวัดแล้วหูอื้อประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นปกติสำหรับหูแบบ in-ear ทั่วๆไปที่ผมทดสอบมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้ครับคือเสียงที่มาจากไมโครโฟนของหูฟังรุ่นนี้ครับ Edifier NeoBuds Pro 3 นะครับ ในที่เงียบเป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ ต่อไปครับไปทดสอบไมค์ในสถานการณ์ noise แบบต่างๆกันบ้างครับ noise แรกครับ Street Noise ครับริมถนนครับเป็นไงบ้างครับได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ noise ถัดมาครับ Sky Train บนรถไฟฟ้าครับเป็นไงบ้างครับได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบ noise ที่ 3 ครับ Airplane บนเครื่องบินครับเป็นไงบ้างครับได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบ noise สุดท้ายครับ Shopping Mall ในห้างสรรพสินค้าครับเป็นไงบ้างครับได้ยินเสียงของผมชัดเจนหรือเปล่าครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ มาสรุปผลการทดสอบเมื่อสักครู่ครับ การใช้ไมค์ในที่เงียบเนี่ยเสียงดังฟังชัด มีน้ำมีนวลพอสมควรนะครับ เรียกว่าสอบผ่านฉลุยเลย ส่วนใน noise แบบต่างๆเนี่ยตัดเสียง noise ได้ดีมากครับ คือแทบไม่ได้ยินเสียง noise เลยนะ ส่วนเสียงพูดก็drop ไปประมาณนึงครับ แต่ก็ยังสามารถสื่อสารได้รู้เรื่องนะครับ ถึงจะมีบางจังหวะที่เสียงไม่smooth ไปบ้าง แต่โดยรวมคือไมค์ดีครับ รีวิวการใช้งานทั่วไปกันบ้างครับ การออกแบบก็หน้าตาคล้ายๆรุ่นก่อนนะครับ แต่ดีที่ว่าตัวนี้เนี่ยใช้วิธีบีบก้านในการควบคุมทำให้หูฟังไม่ลั่นแน่นอนนะครับ จุกเนี่ยมีมาให้เลือกหลายขนาดมากๆครับ รับรองว่าคุณจะต้องเจอจุกที่ใส่หูของคุณได้พอดีแน่นอนนะครับ แล้วก็สำคัญเลยคือคุณต้องเลือกจุกที่พอดีจริงๆนะ เพราะถ้าเกิดหลวมไปนิดเดียวเนี่ย ANC จะทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ ฟังเพลงเบสก็จะไม่ตึบเท่าไหร่เช่นเดียวกันนะครับ การสวมใส่ก็ใส่สบายครับไม่อึดอัด จุกเนี่ยไม่ได้ยัดเข้าไปในรูหูสักเท่าไหร่นะครับ ใส่ออกกำลังกายใส่วิ่งก็โอเคนะครับ เปิด Transparency ไปด้วยเนี่ยทำให้ไม่รู้สึกอึดอัด และก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเองเท่าไหร่นะครับ ใส่นอนตัวนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ แบตเตอรี่นะครับตามสเปคก็บอกว่าเปิด ANC ไปด้วยเนี่ยสามารถใช้งานได้ 6 ชั่วโมงนะครับ รวมเคส 18 ชั่วโมงเป็น 24 ชั่วโมง ส่วนปิด ANC เนี่ยได้ 9 ชั่วโมง รวมเคสอีก 27 ชั่วโมงเป็น 36 ชั่วโมงนะครับ ผมไปทดสอบจริงมานะครับ เปิด ANC ไปด้วยเนี่ยได้ 5 ชั่วโมง 32 นาทีนะครับ เรียกว่าตกสเปคไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าอึดพอสมควรครับ สรุปนะครับ ANC ตัวนี้เงียบจริงครับ พอดีผมไม่ได้มีรุ่นNeoBuds Pro 2 มาเทียบนะครับ แต่ก็ถือว่าเงียบมากๆแล้วนะครับ โดยผมเทียบกับ AirPods Pro ที่ผมมีเนี่ย AirPods Pro 1 นะ ก็เรียกว่าเงียบใกล้เคียงกันมากนะครับ ส่วนการควบคุมที่มีการปรับเปลี่ยนเป็นการบีบก้านเนี่ยทำให้การควบคุมชัวร์มากขึ้น หูไม่ลั่นแน่นอนนะครับ เสียงที่ปรับให้มีเบสมากขึ้นเนี่ยนะครับกว่ารุ่นก่อนทำให้ฟังเพลงได้หลากหลายมากขึ้น แล้วก็ฟังเพลงได้มันสะใจมากขึ้นนะครับ ส่วนไมค์ก็ยังคงทำได้ดีนะ โดยเฉพาะในที่เงียบเนี่ยเรียกว่าเสียงทุ้มนุ่มลึกใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ และในเสียงที่มีน้อยไปต่างๆ ก็ถึงแม้ว่าเสียงจะ drop ไปบ้าง แต่ก็ยังสื่อสารรู้เรื่องนะครับ ไมค์ดีใช้ได้นะครับ ใครที่พลาด NeoBuds Pro 2 ไปนะ รอบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะครับ ออกรุ่น 3 มาแล้วนะครับ ถ้าเกิดสนใจสั่งซื้อ ผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อให้แล้วที่ใต้คลิปนะครับ ไปกดซื้อได้เลยแถม มีโค้ดส่วนลด 5% ให้ด้วยนะครับ ไปจัดกันได้เลยครับ สุดท้ายนี้ครับ ใครดูแล้วชอบสไตล์การรีวิวแบบผมนะครับ ที่ไปทดสอบใช้งานจริง แล้วก็มาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำคัญมากจริงๆนะ ฝากกดหน่อยนะครับ ส่วนใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้น ผมมีปุ่ม Super Thanks อยู่แล้วใต้คลิปเลี้ยงกาแฟผมได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย